เราใช้ Diamond Hoe ดิรออะไร แล้วเราจะใส่ Efficiency ทำไมก่อน สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เอาชีวิตรอด Skyblock ใน EP ที่ 48 กันแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เรียกว่าเป็น EP รองแบบรองเกือบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว EP นี้นะฮะเราจะทำอะไร เดี๋ยวเราจะไปสร้างพื้นที่สีเขียวกันนั่นเองนะฮะ เอ้า แล้วหลายๆคนก็อาจจะถามว่า แล้วพื้นที่สีเขียวตรงนั้นล่ะ ตรงนั้นน่ะยังไม่พออีกหรอ จริงๆแล้วนะมันเป็นแค่ฟาร์มต่างๆนะไว้เลี้ยงพวกสัตว์อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องการที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมาจริงๆนะฮะเพื่อที่จะ เป็น ความสีเขียวให้กับโลกใบนี้บ้างนะฮะมีความเป็นธรรมชาติบ้างนั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเผาผลาญเงินกันนั่นเองนะเพราะว่าเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่จุดจบกันแล้วนั่นเองนะฮะก็คือ เราเหลืออะไรให้เล่นไม่มากแล้วนะฮะดังนั้นแล้วเราก็อยากที่จะทำให้โลกของเรามีความเป็นสีเขียวขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วก็เราค่อยไปที่The End นั่นเองนะฮะก่อนที่เราจะไปถึงจุดจบกันในโลกใบนี้เนาะ หลายคนอาจจะเสียใจหรือเปล่าหรืออาจจะดีใจหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เนาะโอเคอย่างแรกก็คือว่าเราจะต้องมาเช็คยอดเงินกันก่อน ยอดเงินของเรามี 3,441 บาทโอ้มีเยอะมากนะถ้าทับ IS Shop ได้ไหม IS Shop ไม่มี ISCP IS Shop Shop มีขายของไหมเอ่ยมีขายของไหม รู้สึกจะไม่มี <laughs> รู้สึกจะไม่มี Set Home ไม่ใช่ Warp ไม่ใช่ Spawn ยิ่งไม่ใช่เลย Challenges ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ไม่มีอะไรเลย อ๋อมันแปลว่ามันไม่มีช็อปขายของนะฮะ IS Top ดิ ว้าว เราเลเวล455 จริงเหรอ เลเวลปุ๊บ ไหนดูดิเลเวล455 จริงเปล่า455 จริงด้วย โอเคนะฮะ เดี๋ยวอย่างแรกก็คือเราก็จะ give grass block มาเลย หรอ เอามาเลยแล้วกัน สักเท่าไหร่ดี สัก128นะ128เลยแล้วกันนะฮะ แล้วเราก็จะจ่ายไปทั้งหมด ECO Take Manisa ไปทั้งหมด เอาบล็อกหญ้าเนี่ย บล็อกละ2ดอลแล้วกัน 2ดอลคูณ128 ก็คือ256ถูกต้องไหมก็128คูณ2เนาะ256 โอเค ไปเลยเงินปิวอีกแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอเคนะฮะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่สร้างฐานรองแล้วนะฮะ เราก็จะสร้างเป็นบล็อกหญ้าแบบนี้ไปเลย แล้วก็เราก็จะมาสร้างณบริเวณแถวนี้ เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีสลามนั่นเองเนาะ เราก็น่าจะไม่เป็นสลามช้างอะนะ พูดปุ๊บเกิดปั๊บเลยเฮ้ย หรือว่าเราควรสร้างตรงไหนดี เราควรสร้างแถวบ้านแล้วกันเนาะ เพื่อแบบมีความสดใสสีเขียวข้างๆบ้านบ้างอะไรอย่างงี้ นะ โอเค เราก็จะดึงมันให้มาไกลสักนิดนึง เราต้องกด F3G นะฮะ แล้วก็ดูว่าช้างมันสิ้นสุดตรงไหน แปลว่าช้างเนี่ย ที่มันมีสลามเกิดได้ก็คือมันจะสิ้นสุดบริเวณตรงนี้นะฮะ ดังนั้นแล้วเราต้องเลยไปอีกเนาะ โอเค อันนี้เป็นวิธีการดูช้างง่ายๆ เพราะว่าสลามช้างเนี่ยมันจะเกิดใน1ช้างนั่นเองนะ เนาะ ส่วนไอ้เจ้า ฟาร์มเหล็กตรงนั้นเราก็ปล่อยมันไปนะฮะ ฟาร์มวิลเลจเจอร์ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปเนาะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันมากแล้วนะฮะ เนาะ โอเค เฮ้ย creeper เฮ้ย น่ากลัวจริงๆเลย แหม มาเกิดตรงทาง น่ากลัวขนาดนี้นะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต่อให้มันถึงสักบริเวณตรงนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะมีการแบบปลูกข้าวหรืออะไรข้าวสาลงข้าวสาลีอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวค่อยทำนะฮะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ไอบริเวณสวนสัตว์ตรงนี้นะฮะ เราก็อยากจะมาปล่อยสัตว์ด้วยนั่นเองนะฮะ คือจำได้ไหม สมัยก่อนคือเราสะสมพวกไข่ของ monster อะไรต่างๆไว้เยอะมาก พวก ocelot พวก wolf พวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาน้องๆเข้ามาปล่อยที่นี่เนี่ยแหละนะฮะ เอามาปล่อยวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเลยนะ เอามาปล่อยวัดอะไรเงี้ย นะ เราก็จะให้น้องเขามาเกิดที่นี่นะฮะ แล้วก็เลี้ยงเป็นฟาร์มมันเองเนาะ มันตรงอย่างเนี้ย <laughs> มันตรงอย่างก่อน บินอย่างงี้ ชุบ โอ้โห เป๊ะมาก เป๊ะเวอร์ ใครกันเนี่ย ใครที่เป็นคนออกแบบเป็นวิศวกรที่เยี่ยมจริงๆอะไรอย่างงี้เนาะ อวยตัวเองอีกแล้วนะ โอเคนะ รู้สึกว่า 128 บล็อกของเราจะไม่พอนะฮะ เสียดายจัง คือจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าแบบสามารถ world edit ได้นี่คือจะดีเลิศประเสริฐศรีมาก แต่ว่าเผอิญว่ามัน ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการโกงเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเรามีคาถาก่อสร้างนะ จริงๆเราเคยพยายามที่จะเอาคาถาก่อสร้างเข้ามาในโลกนี้นะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าค้างไปเลย ค้างแบบไปเลย เซิร์ฟเวอร์พังเลย ต้อง reset map นะฮะ ต้องไปดึง backup กลับมาอะไรอย่างงี้เนาะ เอ้ย ไม่พอ เฮ้ย take ไปอีก 216 แล้วก็เอามาอีก 128 นะ ล่ะ เงินแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเงินเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว หลังจากที่สู้มังกรเสร็จก็คือจบซีซั่นนี้ถูกต้องไหม เราก็จะไม่ได้ใช้เงินแล้วนะฮะ น่าเศร้าเนาะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆมาเกิดที่นี่ ดังนั้นแล้วเราต้องปลูหญ้านิดนึงนะ แล้วก็ ต้องมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแหล่งสีเขียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราจะใส่น้ำยังไง เพราะว่ามันคือบล็อกสุดท้าย ถ้าเราใส่น้ำก็คือน้ำตกแวบ <laughs> นะ น้ำมันก็จะลอยๆอะไรเงี้ย ลอยๆลักษณะประมาณนั้น นะ ก็เป็นน้ำจอมปลอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะ ตลกละ เราทำยังไงก่อน ทำไมเราไม่รู้จักลองบล็อกเอาไว้ ก็งงอยู่ นะโอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็เป็นพื้นที่กากๆแล้วกันเนาะ มียงมีหญ้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความสวยงามเฉยๆอะไรเนาะ โห เงินค่อยๆหดลงเรื่อยๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เงิน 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 เงินฉัน เงินฉัน อุตส่าห์สะสมมาตั้งแต่ EP 1 นะ จน EP 50 มันจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ใครเป็นคนเผาผลาญเนี่ย เนาะใครเป็นคนเผาผลาญอยากให้รู้นะใครกันนะ นั่นน่ะสิโอเคนะเหลืออีกแถวนึงนี่เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงเอ้ยพอ64พอใช่ไหมพอใช่ไหมพอใช่ไหมบอกฉันทีพอใช่ไหมโอ้ มันต้องพอแล้วไหมจังหวะนี้ดูดิดูดิโอ้ยลุ้นนะเนี่ยลุ้นนะเนี่ยเฮ้ยพอได้อยู่เฮ้ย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 โอ้โหเหลืออีกนิดนึงลืมไปว่าเราต้องต่อตรงนี้ด้วย รู้สึกจะไม่พอนะฮะ รู้สึกจะไม่พออันเองวาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12โอเคนะฮะเอามาทั้งหมด12อันก็คือเอาไปทั้งหมด24ดอลลาร์แล้วก็มาทั้งหมด12อัน อย่างนี้แล้วก็แปะเข้าไป เรียบร้อยนะฮะสวยงามโอเคนี่ก็เป็นทางเดินนะฮะสวย ทำไมสลามเธอถึงมาเกิดที่นี่ไม่ได้ปะเราอุตส่าห์จะทำมันเป็นสวนสัตว์ของเหล่าสัตว์น่ารักโอ๊ยทำไมเธอมาเกิดที่นี่ <laughs> ออกไปนี่คือดินแดนของฉันออกไป ไปเลยโอ้ยเจ็บวะเนี่ยคิดเหรอคิดเหรอคิดจะได้แอมเหรอเฮ้อไปเลยไปเลยวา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 ยเราน่าจะทำฟาร์มสลามเนาะแต่ว่าถ้าทำฟาร์มสลามทีมันก็จะมีความยุ่งยากกับชีวิตแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย Skyblock ก็คือปั๊มสลามได้เยอะอยู่แล้วนะดังนั้นเราไม่จำเป็นเลยนะไม่มีความจำเป็นเลยสักนิดเดียวนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราล้อมรั้วให้มันนิดนึงนะล้อมรั้วให้น้องสัตว์ของเราจะได้ไม่ตกนั่นเองเนาะทีนี้เนี่ยรั้วเราใช้เป็นแบบไหนดีก็เป็นรั้วไม้แล้วกันเพราะว่ามันก็มีแค่รั้วนั้นใช่ไหม นะถามเลยแปลกๆแล้ว อ่ะ เอารั้วออกมานี่เห็นไหมเรามีแบบไม้เหลือเยอะมากเนาะดังนั้นเราก็ใช้น้องให้เกิดประโยชน์นั่นแหละนะฮะแต่กล่องไม้ของเราอยู่ไหนกล่องไม้ของเราอยู่นี่ หากล่องไม้ไม่เจอ นะโอเคเรามี stick อยู่นะฮะเราก็จะเอาน้อง stick ตัวนี้นี่แหละมาทำมันเอง ทีนี้ fence แบบนี้นะฮะโอเคอุ้ยน่าจะพอนะเอ้ยรู้สึกจะไม่พอ <laughs> สรุปจะพอหรือไม่พอนั่นเลยดิสรุปจะพอหรือไม่พอเอาดีๆเอาดีๆนะไม่รู้เหมือนกันเนาะเราก็ต้องวางลองดูไปก่อนเนาะแต่ทีนี้เนี่ยทำไมน้องยังเกิดน้องเกิดที่ช้างไหนน้องเกิดที่ช้างนี้โอ้ยสามช้างนี้เจริญพรเนาะแล้วช้างนี้ไม่เกิดขอบคุณมากขอบคุณจริงๆไม่ได้ขี้โม้นะแต่ขอบคุณจริงๆรำคาญสลามมากเลยอ่ะเราไม่อยากให้สลามเกิดอ่ะ ได้ทำยังไงดีไม่ให้สลามเกิด โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เผลอไม่ได้จริงๆอ่ะเนี่ยเกะกะมากเอาออกไปดิออกไป ออกไปซิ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 ออกไปออกไป อย่ามายุ่งกับเราได้ไหม โอเคนะฮะเราก็ล้อมรั้วนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเอา bone meal มาจิ้มๆนะฮะมันก็จะมีความสวยงามกับธรรมชาติขึ้นมาแต่ว่าทีนี้เนี่ยหัวศิลปะของเรานั้นไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะดังนั้นแล้วมันอาจจะออกมาเหลี่ยมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะเราจะเอา bone meal ออกมาแปะๆนิดนึงเอา bone meal bone meal bone meal เรามีเยอะมากเลยนะฮะจากฟาร์ม monster ครั้งที่แล้วที่เราไปล่า Wither Skeleton มาคือเราได้มาเยอะมากนะบอกเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกข้าวนิดนึงเนาะเอาน้ำมาสักแหล่งนึงแล้วก็เอา seed เอา seed มานิดนึงเราเอาแค่อย่างเดียวพอเนาะ แล้วก็ sugar cane อย่าบอกว่าเอาไปส่ง quest หมดแล้วโอเคยังมีอยู่ยังมีอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วเราก็ต้องใช้ hoe ด้วยนั่นเองนะเป็นจอบ นะมันเรียกว่าจอบไหมสมัยก่อนนี่เราก็พึ่งพาอุปกรณ์ enchant นี่เยอะมากนะครับแบบต้องคอยกดมาตลอดสั่งซื้อมาตลอดอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องสั่งแล้วนะมี Netherite pickaxe แล้วอะไรอย่างงี้ นะนี่เห็นไหมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันไหมดูดิดูดีๆอ่ะโอ้โห มันคล้ายมากเลยนะ Netherite กับ stone เนี่ยดังนั้นแล้วเราก็ค่อนข้างแยกยากนิดนึงนะว่าสรุปอันไหนเป็นอันไหนอะไรอย่างงี้เนาะ เอา slime ออกไปทีดิ How to anti slime ไม่ให้เกิด How to anti ไม่ slime ไม่ให้เกิดฮะทำยังไงทำยังไงบอกมา โอ้ยเกะกะจริงๆเลย หมั่นไส้ ขนาดฉันบินฉันยังโดนกระแทกเลย ทำไมแรงกระแทกเธอมันหนาขนาดนี้ เป็นลม เหลือแต่ตัวยิบย่อยๆ <laughs> มันเยอะมากเลยนะดูดิโอ้ตัวยิบย่อยๆเยอะมากนะคือเราออกห่างแค่นิดเดียวมันเกิดแล้วอ่ะ เป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวจริงๆนะครับเป็นอันตรายมากนะกับชีวิตของเรา เรามี sweeping edge ปะ เราไม่มี sweeping edge มันก็เลยกวาดไม่ทั่วโอเคขอบคุณ โอเคคือเราได้สลามแบบเยอะแบบเยอะมากเราปั๊มทีเดียวคือได้มหาศาลนะบอกเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวทีนี้ตรงนี้เรามาปลูกข้าวสักนิดนึงโดยการที่เราก็จะทุ่มไปอย่างนี้ เป็นการปลูกข้าวที่ค่อนข้างจะดู hardcore นิดนึงนะ สภาพ โอ้ปลูกข้าวยังไงเอ่ย นี่แล้วเราก็วางน้ำไปอย่างนี้ มันไม่ไหลอ่ะ มันไม่ไหลเฮ้ย มันไม่ไหลงั้นเราก็วางแบบ <laughs> อัตโนมือก็ได้อัตโนมือนะเราก็ไปตักน้ำมาถังนึงอย่างนี้นะมันทำไมมันกวาดเรียบสองอันเลยก็ไม่รู้นะ อย่างนี้ก็ได้นี่เห็นไหมเห็นปะ น้ำมันก็จะลอยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเดินลงไปปุ๊บก็คือจบชีวิตเลยนะฮะอ้าว ไม่เป็นน้ำ infinity โอเคได้อยู่ได้อยู่ เราอาจจะต้องล้อมรั้วตรงนี้สักนิดนึงเนาะการ monster ของเรามันเดินลงไปอ่ะนะ เราก็ไม่รู้มันฉลาดแค่ไหนเนาะดังนั้นเรากันไว้นิดนึงนะเสียวไว้เสียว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 แบบเสียวมากด้วยนะ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรากันเป็นบริเวณเอาไว้สำหรับปลูกอะไรอย่างงี้ก็พอเนาะ monster จะได้ไม่เข้ามานะ เดี๋ยวมันตกโลกตายอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ได้ปะโอเคเนาะ เราก็มันอาจจะไม่สวยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องการ monster ตายด้วย แต่ว่า ก็งั้นๆอ่ะ อ้าว เรามี diamond hoe นี่น่ะ เราใช้ diamond hoe ดิ รออะไร แล้วเราจะใส่ efficiency ทำไมก่อน ใส่ทำไม ฮะ ใส่ทำไม efficiency ใส่ทำไม ไม่เข้าใจตัวเอง ใส่ทำไมไม่มีประโยชน์ อะไรเนี่ย เราทำอะไรอยู่ โอเคนะฮะ เราก็ปลูกข้าวไปอย่างนี้แล้วเราก็เร่งการเจริญเติบโตนิดนึง เพราะว่าเราขี้เกียจรอ นี่เห็นไหม เพราะว่าเรามี bone meal เยอะด้วยแหละจริงๆ เดี๋ยวทีนี้ตรงนี้เราก็มาปลูกหญ้ากันสักนิดนึง เห็นไหม รู้สึกว่าแบบชีวิตสวยขึ้นเยอะ เห็นไหม มีดอกมงดอกไม้ นี่ โห เป็นทุ่งหญ้าที่สวยงามมาก เราขออนุญาตทุบไอ้หญ้าสูงๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าหญ้าสูงๆรู้สึกว่ามันบดบังทัศนียภาพอะไรอย่างงี้เนาะ หลบไปเนาะ หลบไป หลบไป นี่คือการสร้างระบบนิเวศจำลองนะฮะ นี่เห็นไหม เรามาเข้าสู่วิชาชีววิทยากัน ได้ดอกไม้มาเยอะแยะเลยนะฮะ นี่เห็นไหม มันดูมีความเป็นปงเป็นป่าขึ้นมามากขึ้น แล้วทีนี้เนี่ย เราขออนุญาตใช้ fence gate นิดนึง fence gate เรามีไหมเอ่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อน แล้ว <laughs> เราจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย ทางปกติก็มีไม่เดิน งงกับชีวิตอีกแล้ว fence gate ของเรารู้สึกจะไม่มีนะ fence gate ทำยังไงก็คือ ไม่มีไม้ ไม้นี่ก็ได้ ไม้สีขาวก็ได้ มันก็จะแปลกๆหน่อยนะ fence gate นะ gate เราก็จะ search คำว่า gate นี่ โอเค เราทำมาหมด 3 อันเนาะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ได้มาแล้ว โอ้โห อย่างรวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียวเนาะ ติดประตู โอเค เรามาแปะตรงนี้ อ๋อ สลาม ออกไปได้ไหม ออกไปได้หรือเปล่า โอ้ย ออกไปได้ไหม ดีที่มันไม่ทำฟาร์มเราพังเนาะ ฮะ ทำไมมีชื่อแปะด้วย เดี๋ยวนะ ทำไมมีชื่อแปะด้วยอ่ะ ทำไมมันมีด้วย ตลกละ ไฟ เวลาฝนตกนี่นะ ไฟ aspect ของเราเนี่ยคือจะไร้ค่าทันที เพราะว่ามันจะ ไม่ คือมันเป็นไฟไง แล้วก็แบบโดนน้ำกลบอะไรอย่างเงี้ย ก็มอดไหม้ไปเลยนะฮะ ก็หมดกันความเป็นไฟอะไรอย่างงี้นะ มีหญ้าก็ลำบากนิดนึงเนาะ เอาจริงๆ เนี่ยเห็นไหม ตบปุ๊บมันก็ เนี่ย ดูดิ เนี่ยเห็นไหม ไม่คุ้มค่าเลยเนาะ เวลาฝนตกเนี่ยใช้ไม่คุ้มเลย ก็คือดาบเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวทีนี้เรามาปล่อยสัตว์กันดีกว่า 125 มิลลิลิตร ปริมาณเกินกล่อง เกินที่ดื่มหน่อย โอ้ยติด <laughs> ทีนี้เรามีไข่เยอะมากนะ เรามีทั้งไข่วูฟ ไข่ อันนี้ขอไม่ปล่อยแล้วกันนะ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่เลยนะ เราขออนุญาตปล่อยมันไป ทีนี้เราเอา ocelot ออกมา แล้วก็อันนี้ออกมา 2 อัน เรามีไข่อีกไหม รู้สึกจะไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราก็สั่งซื้อเอาก็ได้นะฮะ กับบริการ ECO Take Money นั่นเองของเรานะฮะ เป็นบริการที่ยอดเยี่ยมมากเนาะ มีของขายทุกอย่างนะ มีทุกอย่างเลย จริงๆ มีทุกอย่างจริงๆ โอเค เดี๋ยวบริเวณตรงนี้เรามาปล่อยน้องโอซิลอตกันเลย หวัดดีโอซิลอต หวัดดี หวัดดีลูก เอาลูกจะหนีไปไหนโอซิลอตลูก ลูกไม่หนีเฮ้ย ลูกไม่หนีเรา ดังนั้นแล้วเราเอาปลามาให้มันดีกว่า มา tame มัน มา tame มัน มาทำให้มันเชื่องนิดนึง เอา Fisherman's Friend ไม่ใช่ นั่นโฆษณาให้เขาอีก ทีนี้เราไม่มี fish ไง เรามี cod อยู่ รู้สึกว่าแมวชอบกินปลา cod หรือเปล่า ไม่รู้ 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 ไม่รู้เลย ทีนี้ มากินเนาะ มา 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 ดิกกี้ <laughs> ที่ไม่ให้วิ่งอยู่นิดเดียวลูก มาให้กินมา มา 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 มากินแล้ว มากินแล้ว ไอ้ดิกกี้ ดิกกี้ลูก ไปไหน เร็ว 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 ฉันหิว แปลว่าอะไร ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากมาเกะกะ ฉันกำลังจะเทม เข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามา มากินเร็ว มากินเร็ว มากิน เอาตัวไหนนะ ตัวนี้ อ้าว เอ็งจะหนีทำไม เอ็งจะหนีทำไม สรุปเราเชื่องกับมันหรือยัง เราเชื่องกับมันหรือยัง ยังใช่ไหม เอาแล้วที่ขึ้นหัวใจคืออะไร เธอมันหลอกให้ฉันดีใจ เราซื้อปลาได้ไหม ไอรอคอต เอามาสัก 32 อันเลยอะ ราคาเท่าไหร่ดี 16 แล้วกัน raw cod ไม่มี ทำไมไม่มี ทำไมไม่มี รอ ต้องอย่างนี้ใช่ไหม raw cod เอามา 32 อัน แล้วก็ ECO Take เอาไป 16 บาทก็พอ นะ เราก็กำหนดราคามั่วๆขึ้นมาเองอะนะ ดีเนาะ เจริญพร ทีนี้ตรงนี้ อ่ะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีลูกแล้วเหรอ ไม่ คือเราต้องการเลี้ยงเธอ ไม่ใช่ให้เธอไปคลอดลูก เขาเรียกว่าออกลูกหรือเปล่า เราจะเทมันยังไง หรือว่าโอซิลอตมันเทไม่ได้หรอ หรือว่าต้องใช้ปลาคุก มันไม่ได้อะ มันไม่ได้ สงสัยเราต้องใช้ปลาคุกนะฮะ cooked cod cooked cod 32 แล้วก็ take ไป 16 บาทเหมือนเดิม cooked cod cooked cod ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่ อยู่นี่ มากินแล้ว มากินแล้ว กระโดดอีก จะกระโดดอีก เอ้ย ออกไม่ได้แล้วสิ ไอ้เจ้าเสือชีต้า หรือเปล่า มันคือเสือชีต้าหรือเปล่า หรือว่าแมวตัวนี้มัน tame ไม่ได้หรอ อ๋อ หรือว่ามันมี cat version ใหม่แล้ว มันก็เลยทำให้โอซิลอตมัน tame ไม่ได้หรือปะ เป็นไปได้แน่เลยอ่ะ แน่เลย เนี่ย โอซิลอตก็เลย tame ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมี cat version ใหม่ขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย เนี่ย มันมีแมวบ้านแล้ว มันก็เลยทำให้โอซิลอต tame ไม่ได้ อุ้ยเซ็งเลย นะ โอเค เรามาปล่อยหมาป่ากันเถอะ มันจะกัดกันไหมเนี่ย <laughs> มันจะกัดกันไหม <laughs> นั่นดิมันจะกัดกันไหมเนี่ย แล้วก็น้องก็เปียกนะครับเพราะว่าฝนตกแดดออกนกกระจอกหลีกภัย ฮะ ใช่เหรอ พูดไปเรื่อยนะ พูดไปเรื่อย โอเค เราก็เอากระดูกมาเทมน้องนิดนึง เพราะว่าน้องชอบแทะกระดูกนะฮะ เป็นสุนัขก็ต้องชอบแทะกระดูก เป็นเรื่องธรรมดา เนาะ โอเค กระดูกเอามาเทมแล้ว อันนี้เทมง่ายนะฮะ เป็นเด็กดีเนาะ เทมมาเร็วสิ นะ อันนี้ โอ้ย น้องช่วยจัดการให้สุดยอดมาก ปังปุปริเย ปังปุริเย เย้ เย้ น้องชักช้า เดี๋ยวฟันเองก็ได้ โอเค แล้วก็ต้องฟันต่อนิดนึง เพราะว่าน้องจำไม่ได้ว่าอันนี้คือสาขาแยกย่อยอะไรอย่างงี้ โอ้ย สภาพ แล้วก็ฟันให้น้องนิดนึง โอเคนะฮะ อ่ะ พื้นที่บริเวณตรงนี้สวยงามแล้ว ทีนี้ยังขาดอะไรอีก ยังขาดมีสิ่งมีชีวิตอีกนะฮะ นั่นก็คือพวก cow spawn egg เอามา2อันนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดราคาทีเดียวเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลา pig spawn egg เอามาอีก2 แล้วก็แกะไม่ได้ แกะไม่ได้ ถ้าแกะอยู่รวมกันปุ๊บนะ เดี๋ยวหมาป่ามันจะไปไล่กัด อะไรอีกที่มันเลี้ยงได้ chicken chicken นะ chicken chicken เดี๋ยวเราปาไข่เอาก็ได้เนาะ ในป่าควรจะมีอะไรอีก นึกสิ นึก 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 เอา นึกไป นึกไป ควรจะมีอะไรอีก ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เราก็วางลงไป2ตัวอย่างนี้นะฮะ แล้วก็2ตัวแบบนี้ โอเค มันจะได้ดูมีความเป็นธรรมชาติหรือเปล่า ทำไมมัน <laughs> ดูแห้งๆไงไม่รู้นะที่นี่เนี่ย ทีนี้เราก็คิดเงินไป4ดอลแล้วกันเนาะ 4ดอล 4ดอล โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็เก็บเงินไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็สั่งซื้อของไปที่เรียบร้อยนะฮะ ก็สำเร็จเงิน เอ้ย แล้วเอ็งจะว้ามาทำไม ไปอยู่ที่นู่นไป <laughs> ว้ามาทำไม ว้ามาทำไมก่อน เดี๋ยวนะ เราเอาอาหารไปเทมานิดนึงเนาะ เอาไข่ไปด้วยนะ เอาไปปาเล่น แล้วก็มีแครอท แล้วก็วีด โอเค เรียบร้อยนะฮะ ป่ะ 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 น้องหมาป่า เราไปกันเถอะ ฝนหยุดตกแล้วนะฮะ ยัง หยุดตกตรงไหนแล้ว อะไรของเราก่อน โอเคนะ เทมันอย่างนี้เนาะ แล้วก็ วีดก็ให้มันอย่างนี้ไป อย่างนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะผสมพันธุ์กัน ส่วนหมาก็นั่งอยู่ที่นี่ ไม่ต้องขยับไปไหน เข้าใจไหม <laughs> อย่าว้ามาหาเราอีก เข้าใจปะ เนาะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ สำหรับตรงนี้เราก็ปาไข่นิดนึงให้ไก่มันเกิด ไก่เกิด2ตัว อ่ะ 3ตัว อ่ะ เอาเพิ่มอีกก็ได้ เฮ้ย เอ้า แมวกัดไก่แล้วเนี่ย โอ้ย สงสาร นี่ศัตรูเยอะนะเนี่ย ศัตรูธรรมชาติ อะไรนะ แกะก็จะโดน หมาป่ากัด ส่วนไก่ก็จะโดนแมวป่ากัด ขอบคุณมาก อดอะฮะอดเลี้ยงไก่นะ เราก็ ปล่อยน้องไปแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงไก่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเลี้ยงปุ๊บน้องก็จะตาย อะไรอย่างงี้เนาะ น่าสงสารจัง สภาพเนาะ อันนี้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ โอเค เนาะโอเคนะฮะเราก็จะตั้งน้อง iron golem ขึ้นมาเนาะแล้วก็ แบบนี้นะฮะแล้วก็แปะ เอ้า กรรไกรอยู่ไหนกรรไกรอยู่ไหน กรรไกร ไก่จ้า ไม่ใช่เนาะเพราะว่ามันเป็นบล็อกแบบใหม่ใช่ไหมมันต้องการกรรไกรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีหน้าแล้ว iron golem มันมีหน้า มันก็ไม่รู้มันจะเอาหน้าออกมาจากตรงไหนเหมือนกันอะไรอย่างนี้โอ้ทำไมมันยุ่งยากเลยแล้วจะทำมาทำไมเนี่ยไอ้ฟักทองแบบนี้เนี่ย ฟักทองแบบมีหัวทำมาทำไม ทำมาทำไมก่อน อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ แงบอ้าว ทุบออกแล้วก็แงบเอ้า เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ เอ้า ไม่ใช่นี่ครับ iron golem ไม่ได้ ทำไมกัน ฉันทำอะไรผิดหรือว่ามันค้าไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ยทำไม iron golem ไม่เกิด เอ้า <laughs> เราตั้งไว้เป็นสุสานของมันแล้วกัน เราตั้งไว้เป็นสุสานเราไม่เอาเอาเก็บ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  มันไม่ได้อ่ะโอ๊ย โอ๊ย งั้นเราเสก iron golem มาก็ได้ iron golem แต่อันนี้เราจะไม่เก็บเงินเพราะว่าเราถือว่าเราสร้างแล้ว แต่ว่ามันไม่เกิด golem invalid mob type golem อ่ะโอเค ได้อยู่ได้อยู่ อย่างนี้อย่างนี้มันต้องเกิดมาอย่างนี้ดิอันนี้ดีดีดีมากดีมากคอยจัดการให้เยี่ยมเยี่ยม very good very good โอเคนะฮะคอยปกป้องเหล่าสัตว์เอาไว้อะไรอย่างนี้ ดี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 โอ้ parrot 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 spawner egg แล้วก็ อะไรนะ Rabbit rabbit นะฮะ rabbit Spawn egg spawn egg โอเค เอามา 2 อันอย่างนี้แล้วก็เก็บเงินไปเลยนะจ๊ะ4 บาทเช็คบิลเรียบร้อยเยี่ยมRabbit parrot เนาะมันก็จะบินอย่างนี้เนาะ <laughs> สภาพละตายละ น้องจะบินหนีหรือเปล่าก่อน มีกระต่าย นี่เห็นไหม ธรรมชาติมีแต่สัตว์เต็มไปหมดเลยนะปกติไม่มีเนาะ มีสัตว์เต็มไปหมดเลยทีนี้เนี่ยรู้สึกว่า iron golem ของเรามันก็จะช่วยป้องกันเหล่าน้องพวกนี้นะฮะไม่ให้โดนพวก slime มันกัดกินนั่นเองเนาะ ก็ดีอยู่ดีอยู่ iron golem ก็มีประโยชน์ใช่ไหม ไม่เห็นเกิดเลย <laughs> ทีเมื่อกี้นี่เกิดเอาเกิดเอานะ slime โอเคนะฮะเรามาอัปเดตตรงนี้นึง อันนี้ก็คือเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะฮะแต่ว่าเราก็คงไม่ทันใช้นะฮะ ที่อย่างนี้ไม่เกิดนะที่อย่างนี้ไม่เกิดนะอะไรของมันก่อน ไหนดูฟาร์มแล้วทำไมแมวมันอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมแมวขึ้นมาอยู่ตรงนี้ น้องขึ้นมาได้ยังไงแล้วแมวติดค้าง ทำไมแมวมันเยอะจังรู้สึกว่าทำไมโลกของเราแมวมันเยอะจังเลย นะอันนี้ก็คือ sugar cane ของเราเนาะก็สะสมมาเรื่อยๆก็พอเอาไปแลกนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีใครแลกกับมันแล้วนะฮะแล้วก็ร้านตรงนี้ก็อาจจะต้องปิดแล้วเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราก็เหลือเพียงแค่ enchant ธนูของเราให้มันดีก็พอนะฮะเราก็คงต้องลาจากนอนที่ทำไม่เสร็จนี้แล้วนะฮะเพราะว่าขี้เกียจมากนะทำไมไม่รู้เนาะ โอเคนะฮะนี่ก็สำหรับ EP นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับการปลูกป่าของเราซึ่งก็อาจจะไม่มีความสวยมากขนาดนั้นแต่ก็อย่างน้อยเนี่ยโลกของเราอย่างน้อยก็ได้มีธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็น EP รองแบบรองสุดท้ายแล้วก็ตามนะฮะที่เราจะได้อยู่บน Overworld เพราะว่าเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ The End แล้วก็อย่างน้อยก็ได้สร้างพื้นที่ให้น้องๆเขาอยู่โลกของเราก็จะได้มีความแบบสีเขียวบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะนะใช่ทางตรงนี้ขอแปะนิดนึง แปะเข้าไปอย่างเงี้ยมีความไม่สวยเลย ไม่สวยเลยไม่สวยเลย อะไรอ๋อจะมาจัดการน้องใช่ไหมได้แต่น้องตายแล้วยังไม่ตาย ลงไปไปลงไปลงไป ลงไปสิ นั่นแหละเรียบร้อยนะฮะโอเค นะเรียบร้อยสวยงามนะมีอีกนะมีอีก <laughs> สภาพเนาะแล้วก็เลมก็อยากจะไปจัดการแล้วเกินนะโอเคนะฮะก็จบไว้เพียงเท่านี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ แหมพอเราหยุดอัดคลิปปุ๊บก็ฝนก็หยุดตามเลยอ่ะเราถ่ายบรรยากาศแบบไม่มีฝนให้ดูนิดนึงนี่ก็คือ เขาเรียกอะไรนะเฮ้ยเราต้องใช้กล้องแบบอย่างนี้ นี่เห็นไหมดูดีดูดีเนาะอันนี้ก็คือฟาร์มมอนไม่ใช่ฟาร์ม monster เป็นสวนสัตว์ย่อมย่อมขนาดย่อมย่อมแล้วกันนะแล้ว parrot เธอจะบินไปไหนเอ่ยแต่ก็ยังดีที่มันบินกลับมาที่เดิมเนาะอันนี้ก็เป็นฟาร์มแบบ นะเป็นพื้นที่เขียวขจีให้กับโลกใบนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคก็เป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเองเนาะ ก็สวยงามนะฮะมีพื้นที่สีเขียวบนโลกของเราบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะก็คลิปนี้ลาไปก่อนจริงๆละบ๊ายบาย